สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการโฟล์คมีไว้เที่ยวครับ วันนี้จะพาเจ้า Volks caravelle T4 ไป meeting กันที่ตลาดหัวเกาะนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดหัวเกาะแล้วนะครับ ที่ที่เราจะมา meeting กัน เพื่อนสมาชิกเริ่มทยอยกันมาที่ตลาดหัวเกาะนะครับ เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับ วิวด้านหลังของตลาดหัวเกาะเป็นติดริมน้ำนะครับ วิวสวยงามมากครับ ตอนนี้เพื่อนสมาชิกเริ่มทยอยกันมา นับได้คร่าวๆร่วม 20 คันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศ รถ Volkswagen T4 กันนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ